สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนเล่นเพลงคืนจันทร์ของเสกโลโซนะครับ เป็นในท่อน intro นะครับ เดี๋ยวลองฟังดูก่อนนะครับ อีกรอบนะ นี่อันนี้คือ intro นะครับ วิธีการเล่นนะครับก็คือ เราจะจับในรูปคอร์ด C นะฮะแต่เราจะยกนิ้วชี้ขึ้นก่อน ดีดครั้งแรกเราจะไล่นิ้วมือขวานะครับ ก็คือนิ้วโป้งชี้นาง โป้งชี้กลางครับให้มันดีดโป้งก็ดีดสาย5ตัว C ส่วนนิ้วชี้กับนิ้วกลางก็คือสาย3และสาย2ไล่ลงไปอย่างนี้นะ เราจะไม่ได้ดีดทีเดียว ไม่ใช่เราจะดีด ไล่จากโป้งก่อนแล้วชี้แล้วกลางนะครับก็จะเนี่ยอย่างนี้ แล้วใช้นิ้วชี้กด ช่องที่1สาย2อย่างนี้นะฮะต่อไปก็ แล้วก็เป็นคอร์ด F F major 7 ก็คือจะ นิ้วชี้ สาย2ช่อง1นิ้วกลาง สาย3ช่อง2ส่วนนิ้วนางก็คือ สาย4ช่อง3เล่นอย่างนี้ ใช้นิ้วก้อยช่วยนะครับแล้วก็ซ้ำใหม่ F อันนี้คือรอบที่2แล้วคอร์ด E minor เราจะจับเหมือน D minor แต่เราขยับมา3ช่อง ส่วนนิ้วโป้ง ดีสาย6ส่วน2นิ้ว ของมือขวาก็คือชี้กับกลาง ดีดสาย 3 กับสาย 2 และใช้นิ้วก้อยช่วยตรงสาย 2 อย่างนี้ นะแล้วเอานิ้วก้อยมากด ที่สาย 4 ช่องที่ 5 อีกทีหนึ่ง จะเล่นโน้ตนี้ ก็จะได้เสียงนี้ นะฮะ ทีนี้จะไปคอร์ด A minor ก็ คือใช้นิ้วกลาง ดีดแล้วก็นิ้วชี้ดีดสาย 4 ช่อง 2 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ จับคอร์ด A minor แต่เอานิ้วก้อยกดสายที่ 1 ช่องที่ 3 แล้วก็นิ้วขวามือขวากรีดลงนี้ นะครับ นิ้วก้อยใช้นิ้วก้อยมือซ้ายนะครับ อย่างนี้ แล้วก็คอร์ด D minor เป็น D minor 7 ก็จะจับแบบนี้ เราจะเล่นแบบนี้ แล้วก็คอร์ด G เราจะไม่ดีดสาย 1 เราจะดีดแค่สาย 6 กับสาย 2 และมีสาย 3 ปนด้วย อาจจะเล่นล้อกันระหว่างสาย 2 กับสาย 3ทีนี้ก็เข้าร้อง ก็เล่นเหมือน intro เลยแล้วก็ร้องไปด้วย คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ ตัวฉันยืนมองเหม่อ ถามว่าเธออยู่ที่ใด วอนสายลมแผ่วๆให้ช่วยพัดพาใจไป บอกกับเธอ ว่าคิดถึง จันทร์จะรู้หรือเปล่า ว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร วันที่เธอลาไกล บอกไปแล้วจะกลับมา คืนนี้ฉันรอเธออยู่ อยากบอกให้รู้คำเดียวว่า จะรอจนกว่า ค่ำคืนนี้ไม่มีจันทร์ รักคอร์ด F E minor ครั้งว่าใจรู้หรือเปล่า D minor อยากมีเพียงสองเรา G อยู่กับจันทร์เหมือนเคย อยากฟัง F3 คำที่เธอเอื้อนเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแขน เดี๋ยวนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนท่อนโซโล่นะครับ โอเคสวัสดีครับ